DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมันแรงโก้ฮีโร่ทะเลทรายถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มได้ มีกิ้งก่าหน้าบื้อสีเขียวอยู่ตัวหนึ่งพี่แกมีชื่อว่าแรงโก้พระเอกของเราไงล่ะเขาใช้ชีวิตอยู่ในกล่องกระจกร้อยๆอันหนึ่งและพี่แกต้องการออกไปใช้ชีวิตโลดโผนอย่างที่ใจหวังข้างนอกว่าแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นรถที่เขานั่งมานั้นได้หักหลบอะไรบางอย่างจนทำให้กล่องกระจกของพี่แกนั้นตกรถไปเลยพอรู้ตัวอีกทีแรงโก้มันก็อยู่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายกลางท้องถนนที่แสนร้อนระอุแล้วล่ะจนทำให้พี่แกนี่ลอกคราบเลยไว้และพระเอกของเราก็ได้ยินเสียงคนขอให้ช่วยเขาก็คือตาแก่ตัวนิ่มที่โดนรถเหยียบเข้าไปเขาต้องการข้ามไปอีกฝั่งแหละครับเพราะว่าท่านเทพจิตวิญญาณตะวันตกตำนานทรงรถหินศิลาขาวอารักขาโดยเหล่าองครักษ์ทองคำกำลังเรียกตัวเขาอยู่ถามว่ากูงงไหมกูงงมากเลยอีดอกพี่แกต้องการให้เรงโก้ได้ช่วยหน่อยแต่จู่ๆรถก็มาพอดีแต่พระเอกก็ลอยเลี้ยวไปทั่วเลยจนทำให้เรงโก้ข้ามมาอีกฝั่งถนนเลยล่ะครับเรงโก้มันต้องการน้ำมากเลยล่ะตอนนี้ตาลุงตัวนิ่มก็เลยบอกไปว่าถ้าเรงโก้ต้องการหาน้ำสิ่งแรกที่ต้องหาก่อนก็คือดินและวันพรุ่งนี้เป็นวันพุธทรายชนจะหลั่งไหลลุงแกชอบพูดสำนวนไปเรื่อยล่ะเธอแรงโก้ก็ต้องเดินตรงไปในทะเลทรายหนึ่งวันและจะพบเมืองที่นั่นล่ะครับไอ้กิ้งก่าตัวเขียวก็เดินระหกระเหินเขามาในทะเลทรายแต่จู่ๆก็มีคนสั่งให้พี่แกอย่าขยับมันก็คือไอ้คางคกที่ซ่อนตัวกลมกลืนอยู่ล่ะครับและแล้วก็มีเหยี่ยวบินมาบนท้องฟ้ามันจะมาแดกพี่แรงโก้แล้วล่ะพี่แกก็เลยกลมกลืนกลมกลืนกลมกลืนซ่อนตีนอะไรมึงวะเนี่ยไอ้เหยี่ยวก็ได้พุ่งมาจับพระเอกทันทีแรงโก้ก็ได้หนีมาสุดชีวิตแต่แล้วพี่แกก็ได้เห็นขวดอันหนึ่งก็เลยเข้าไปหลบในนั้นล่ะครับแต่มันไม่เป็นอย่างที่คิดเลยไอ้เหยี่ยวตัวนั้นได้พาขวดบินขึ้นไปบนฟ้าและก็ได้ปล่อยลงมาตกใส่ไอ้กบตัวนั้นแรงโก้ก็วิ่งหนีมาสู่ชีวิตต่อและไอ้เจ้ากบตัวนั้นก็โดนแดกไปในที่สุดเลยล่ะครับเจ้าแรงโก้ของเราก็รอดชีวิตมาได้เกือบตายไปแล้วล่ะโกในคืนนั้นพระเอกของเราก็ได้มาแอบนอนอยู่ในท่อแห่งหนึ่งและก็ได้หลับไปเขาก็ได้ฝันถึงอะไรมั่วตัวไปหมดและก็ได้ฝันว่าเขานั้นจมน้ำด้วยแต่ที่จริงมันก็คือความจริงไว้ในท่อนั้นก็มีน้ำระบายพุ่งออกมาพี่แกนี่หิวมากเลยอะแต่น้ำนั้นก็ได้ระเหยจนหมดไม่เหลือแดกแม้แต่หยดเดียวและพี่แรงโก้ก็ได้เจอกับกิ้งก่าสาวสวยคนหนึ่งที่เธอมีชื่อว่าถั่วน้อยเธอก็จะยิงแรงโก้เลยเพราะเธอสงสัยว่าพระเอกนั้นเป็นใครทำไมถึงมาระเหยน้ำเล่นในทะเลทรายที่ไม่มีน้ำแบบนี้คือในเรื่องเจ๊แกจะพูดเนอๆหน่อยนะครับเธอก็ได้รู้แล้วว่าแรงโก้นั้นไม่ใช่คนแถวนี้แต่พอเธอพูดพูดไปเธอก็นิ่งไปเลยไว้พันผือนี่น้องเศร้าเพราะว่ามันเป็นเทคนิคการป้องกันตัวของเจ๊แกล่ะครับผีแรงโก้ก็ได้ขอติดรถถั่วน้อยเข้าเมืองไปด้วยนางเอกได้มาส่งพระเอกไว้ที่นอกเมืองแรงโก้ก็ได้เห็นว่าที่นี่ก็คือเมืองดินล่ะครับมันเป็นหมู่บ้านร้ กลางทะเลทรายที่แสนเหือดแห้งแห่งนี้น้ำหมดอดหลังตูดมานานจนทำให้คนในหมู่บ้านเริ่มทยอยกันออกจากเมืองไปทีละคนทีละคนแล้วล่ะครับผมแรงโก้ก็ได้เข้ามาที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งเพื่อที่จะเข้าไปแดกน้ำแต่ที่ร้านแห่งนี้มันน่ากลัวมากเลยแรงโก้ก็ได้สั่งน้ำเปล่าล่ะครับทำให้คนทั้งร้านหัวเราะเยาะกันอย่างหนักเพราะว่าที่นี่มันมีแต่น้ำกระบองเพชรล่ะครับมันไม่มีน้ำเปล่าเลยไว้และก็ได้มีหนูผีตัวหนึ่งที่พี่แกมีชื่อว่าสปูนก็ได้มาถามว่าแกเป็นใครหรือบักหามไอ้แรงโก้ก็ได้คิดได้ทันทีว่าที่นี่ไม่มีใครรู้จักเรานี่นะเราเป็นใครก็ได้สิวะพี่แกก็ได้ใช้ความสามารถในการโม้หลอกคนในร้านเลยว่าพี่แกนั้นมาจากตะวันตกและก็ได้โม้ไปด้วยว่าพี่แกนั้นเป็นคนเก็บพี่น้องเจงกินส์ด้วยกระสุนเพียงนัดเดียวพี่น้องเจงกินมันมีเจ็ดคนนะครับมึงใช้นัดเดียวหรอวะเนี่ยบ้าไปแล้วถั่วน้อยก็ได้มาที่ธนาคารเพื่อที่จะขอกู้น้ำล่ะครับแต่นายธนาคารก็ได้บอกว่าตอนนี้น้ำที่นี่กำลังจะหมดแล้วล่ะในขณะเดียวกันไอ้แรงโก้ก็ยังพูดโม้ไม่หยุดไม่หย่อนแถมคนในร้านก็เชื่อพี่แกซะด้วยอะแต่แล้วก็ได้มีพวกนักเลงอีกพวกมาไอ้แย่หน้าส้นตีนตัวนี้มันเป็นขาโจของเมืองนี้แหละครับทุกคนก็เอาเรื่องที่แรงโก้โม้ไปเล่าให้มันฟังเลยแถมแรงโก้ก็ได้เอาซิก้าของมันแดกเข้าไปและตามด้วยเหล้าและก็เรอใส่หน้ามันเลยแหละครับทำให้แย่ตัวนั้นโกรธพระเอกมากมันก็เลยท้าแรงโก้ดวลปืนซะเลยไอ้พวกขาโจและแรงโก้ก็ได้ออกมาหน้าร้านเพื่อที่จะเคลียร์กันแต่จู่ๆไอ้เหยี่ยวตัวเดิมมันก็บินมาไว้ไอ้พวกเบบิลและทุกๆคนก็หนีกันหมดยกเว้นไอ้แรงโก้ตัวเดียวมันยังไม่รู้เลยว่าความชิบหายมาถึงมาแล้วมันก็โม้ไปเรื่อยเลยล่ะครับและคิดว่าตัวเองนั้นเจ๋งมากแต่พอรู้ตัวอีกทีไอ้เหยี่ยวก็ยืนอยู่ตรงหน้าพร้อมที่จะแดกพี่แกแล้วล่ะครับแรงโก้ก็หนีมันสุดชีวิตเลยไอ้เหยี่ยวตัวนั้นก็ตามมาแรงโก้ก็อัดรอยยี่ขี้เต็มกางเกงและพี่แกก็ได้มาหลบอยู่ในตู้กดขนมไอ้เหยี่ยวตัวนั้นก็ฉลาดเกินมันก็หยอดเหรียญและเอาขนมอันนั้นออกมาแต่แรงโก้ก็หนีออกไปอีกรอบไอ้เหยี่ยวตัวนั้นก็ได้ดึงเส้นขนมของพี่แกเอาไว้แรงโก้ก็ได้เอาปืนยิงเส้นขนมนั้นปังทำให้กระสุนนั้นชิ่งไปทั่วและแล้วแท่นเก็บหินบนหัวของแรงโก้ก็ได้หล่นลงมาทับไอ้เหยี่ยวนั้นจนมันตายห่าไปเลยล่ะครับชาวบ้านก็ได้แห่มาดูพวกเขาก็อึ้งเลยสิไอ้แรงโก้มันฆ่าเหยี่ยวตัวนี้ด้วยกระสุนแค่นัดเดียวหรือวะเนี่ยพวกเขาก็ได้ชื่นชมให้แรงโก้เป็นฮีโร่ของพวกเขาเลยและพวกเขาก็ได้บอกแรงโก้ไปว่าให้แรงโก้นั้นเข้าพบกับผู้ว่าได้เลยพี่แรงโก้ก็ได้มาพบกับผู้เฒ่าเต่าตัวหนึ่งเขาเป็นผู้ว่าของเมืองนี้แหละครับและเขาก็ได้บอกว่าที่นี่ใครคุมน้ำได้ก็คุมทุกๆสิ่งได้นะฮะและพี่แกก็ได้ให้ตราดาวกับแรงโก้และมอบตำแหน่งนายอำเภอให้กับพระเอกเลยถั่วน้อยมันก็จะมาปรึกษาเรื่องน้ำกับนายอำเภอแต่แรงโก้มันก็เห่อตำแหน่งเลยคิดว่าตัวเองนั้นดังมากเลยอะพี่แกก็เลยไม่ฟังถั่วน้อยเลยสักนิดแถมเจ๊แกก็ได้บอกด้วยว่ารู้ไหมนายอำเภอคนก่อนไปไหน เข้าไปนอนในโรงเลยครับอีดอกไอ้และในเวลาเที่ยงตรงชาวบ้านทุกๆคนก็ได้ออกมานอกบ้านพร้อมกับถือขวดออกมาด้วยพวกเขาก็ได้มาเต้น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 มันเป็นพิธีของเมืองนี้ที่จะทำในตอนเที่ยงของวันพุธล่ะครับพี่อีกาดำก็ได้บอกแรงโก้ว่าเมื่อเหยี่ยวตายงูก็จะมาและงูตัวนั้นมันก็มีฉายาว่าแจ็คหางกระดิ่งแต่พระเอกมันก็บอกมาอีกว่าเขานะไม่กลัวมันหรอกนะและนายอำเภอคนสุดท้ายที่พูดแบบนี้มันก็ได้ตายห่าไปแล้วล่ะครับพวกชาวบ้านก็ได้มาที่ก๊อกน้ำใหญ่ของเมืองผู้ว่าก็ได้มาเปิดพิธีและก็ได้ให้พี่แรงโก้เป็นคนแรกที่จะได้น้ำไปล่ะครับแต่พอเปิดน้ำเท่านั้นแหละมันมีแต่ขี้ไว้น้ำหายไปไหนหมดวะเนี่ยทุกคนก็ต่างคิดว่าแรงโก้มันเป็นตัวซวยเลยแถมทุกคนก็รู้ด้วยว่าตอนนี้ในแบงค์นั้นไม่มีน้ำเหลือแล้วล่ะทำให้ชาวบ้านทุกคนบุกมาที่แบงค์ทันทีพวกเขาต้องการน้ำที่ฝากไว้คืนมาแต่แรงโก้มันก็ได้ออกโรงมาเลยว่าเขานี่แหละคือคนคุมกฎของเมืองแห่งนี้พี่แกทำเนียงว่าจะมาคลี่คลายเรื่องที่เกิดขึ้นล่ะครับแต่ที่จริงมึงอะมาแอบแดกน้ำและเขาก็ได้บอกทุกคนให้สบายใจได้เลยเพราะเขาจะแก้ปัญหาเรื่องนี้เองและในคืนนั้นแรงโก้ก็ได้เจอกับไอ้พวกตัวตุนนักขุดที่มันกำลังขุดหาธนาคารอยู่แรงโก้ก็คิดว่าพวกมันคือนักสำรวจพี่แกก็เลยเขียนใบสัมปทานการขุดให้และความชิบหายก็เกิดขึ้นรุ่งเช้ามาธนาคารโดนปล้นไว้ชาวบ้านต่างหวาดผวากันสุดๆเพราะว่าตอนนี้น้ำสักหยดก็ไม่มีเหลือแล้วล่ะแรงโก้ก็ได้เรียกทุกคนมาประชุมและก็ได้พาคนที่มีปืนซิ่งออกไปนอกหมู่บ้านแต่มึงจะซิ่งไปโดยไร้จุดหมายไม่ได้นะอีแรงโก้ทุกคนก็เศร้ากลับมาเลยล่ะครับที่ไปเผื่ออะไรวะนี่แรงโก้และคนอื่นๆก็ได้ลงไปตามรูที่พวกไอ้ตัวตุ่นนั้นเจาะเข้ามาในอำเภอแรงโก้และคนอื่นๆก็ได้ไปสำรวจในอุโมงค์แห่งนี้เลยล่ะครับเดินไปเดินมาเจอกับตาอันบักเอกด้วยพอออกมาจากอุโมงค์นั้นพวกเขาก็ได้มาเจอกับกระบองเพชรที่ขาดน้ำตายและก็ได้เจอกับคุณแมรี่แม็กนายแบงค์ที่นอนตายอยู่ที่นี่พวกเขาก็รู้ด้วยว่าเขานั้นจมน้ำตายพี่แรงโก้ก็สงสัยเลยสิในทะเลทรายแห่งนี้มันจะมีน้ำได้ไงวะแถมแรงโก้ก็ได้เจอกับรอยเท้าบางอย่างอีกด้วยพี่อีกาอินเดียแดงก็เจอแล้วล่ะว่าไอ้พวกตัวตุ่นนั้นไปทางไหนพวกพี่แกนี่ซิ่งตรงไปที่นั่นอย่างเร็วเลยในคืนนั้นไอ้แรงโก้มันก็โม้เรื่องตำนานตะวันตกให้ทุกคนฟังแต่พวกพี่แกก็เสือกเชื่อซะด้วยเซแถมแรงโก้มันก็ได้บอกอีกด้วยว่าเขานั้นไม่ได้กลัวแจ็คหางกระดิ่งหรอกเพราะเขาก็คือพี่ชายคนละพ่อกับแรงโก้เองแหละมึงนี่ขี้โมนั่นเลยนี่ในกลางดึกคืนนั้นถั่วน้อยและแรงโก้ได้ออกมาคุยกันแรงโก้ก็ได้ถามถั่วน้อยไปว่ารู้สึกไหมว่าไอ้ต้นไม้เนี่ยมันมองเราอยู่และเธอก็ได้บอกแรงโก้ไปว่าคนที่นี่เรียกมันว่ากระบองเพชรเดินได้และมันจะเดินไปหาน้ำได้ด้วยอะไรเงี้ยถั่วน้อยมันอยากให้หมู่บ้านนี้มีน้ำพอกินพอใช้แต่พอพูดไปพูดมาเธอก็นิ่งไปอีกแล้วพี่แรงโก้ก็เลยฉวยโอกาสจูบเธอซะเลยเว้ยแต่ที่จริงเธอแกล้งล่ะค่ะอีดอกก็จูบฉันละเนี่ยรุ่งเช้ามาแรงโก้และทีมงานก็ได้ออกไปเจอกับพวกตัวตุนนั้นแล้วล่ะพวกเขาก็ได้เริ่มวางแผนกันทันทีแรงโก้และทีมงานก็ได้ไปหาพวกตัวตุนและแอบแบวว่าพวกเขานั้นเป็นพวกละครเร่ล่ะครับหมดความเป็นพระเอกเลยพวกเขาก็ได้ชักปืนออกมาและได้สั่งให้ทุกคนยกมือขึ้นและแล้วพวกตัวตุนทั้งหมดก็ได้โผล่ออกมาโอ้โห เยอะแท้เหล่าไอ้สปูนก็ได้ส่งสัญญาณมัวตัวไปหมดและพี่แกก็ได้ยิงปืนขึ้นฟ้าทำให้หมูที่ลากถังน้ำนั้นมาวิ่งหนีเลยพวกแรงโก้ก็ได้หนีขึ้นไปรถน้ำนั้นทันทีแต่แล้วพวกตัวตุ่นมันก็ได้ใช้ตัวเสริมพวกมันได้ขี่ค้างคาวตามไปอย่างเร็วทั้งสองฝั่งก็ได้ปะทะกันอย่างเมามันพวกแรงโก้ก็หนีกันไม่หยุดและพี่แรงโก้ก็ได้โดนพวกมันจับตัวไปแต่พี่แกก็เต้นระบำกลางดงกระโสนเลยมึงก็ชิวเกินไปนะบางทีอะแรงโก้และทุกๆคนก็กำลังจะหนีได้แล้วล่ะแต่ล้อของรถมันก็เกิดพังจนทำให้รถน้ำนี่คว่ำเลยและทุกคนก็ได้เห็นว่าในถังน้ำนั้นมันไม่มีน้ำเหลืออยู่แล้วล่ะแรงโก้มันก็โวยวายเลยสิแล้วพวกเราจะมาสู้กันเพื่ออะไรวะเนี้ยทีมงานของตัวตุ่นมันก็ได้บอกว่าพวกมันไม่ได้ขโมยน้ำมาจากธนาคารแต่มีคนขโมยตัดหน้าพวกเขาไปก่อนและพวกเขาก็ได้มาเจอถังนี้ในทะเลทรายและก็ได้พากลับมาที่นี่แหละครับแรงโก้มันได้จับป๊อปปี้หัวหน้าของพวกตัวตุ่นไปเลยพอกลับมาถึงเมืองพวกทีมงานแรงโก้มันก็เศร้าเลยสิเพราะว่าไม่มีน้ำกลับมาให้ทุกคนแหละครับแรงโก้ก็ได้มุ่งหน้าไปหาผู้ว่าทันทีไอ้พวกทีมงานของผู้ว่ามันก็เล่นกอล์ฟกันอย่างสบายใจเฉิบไม่สนสี่สนแปดส้นตีนอะไรเลยแรงโก้ก็ได้มาเห็นรองเท้าของพวกมันที่มีรอยโคลนอยู่ก็พาให้พี่แรงโก้สงสัยเข้าไปอีกและพระเอกของเราก็ได้คุยกับมันเตรียมตัวฟังแรปแรงโก้ก็ได้รู้ว่าไอ้พวกผู้ว่านี่แหละมันได้กว้านซื้อที่ดินของพวกชาวบ้านในหุบเขามาเกือบทั้งหมดเหลือเพียงแค่ที่ดินของถั่วน้อยเป็นคนสุดท้ายที่เธอไม่ยอมขายพวกมันต้องการที่จะสร้างอะไรบางอย่างเพื่อที่จะควบคุมน้ำให้ได้และผู้ว่าก็ได้บอกว่าให้แรงโก้มาร่วมมือกับเขาเพื่อที่จะเป็นผู้คุมน้ำและเปลี่ยนจากยุคเก่าๆมาเป็นยุคใหม่ที่พวกเราคุมและถ้าไม่มาก็จะโดนทิ้งแรงโก้มันก็รู้แล้วล่ะว่าตอนนี้พวกผู้ว่านี่แหละคือต้นเหตุของเรื่องส้นตีนทั้งหมดและพี่แกก็ได้ประกาศไปว่าเขาจะจัดการเรื่องนี้ทั้งหมดเองไอ้ผู้ว่ามันไม่พอใจแล้วล่ะมันก็เลยสั่งให้ลูกน้องของมันไปเรียกแจ็คหางกระดิ่งมาจัดการแรงโก้ทันทีถั่วน้อยเลยแรงโก้ก็ได้กลับมาคุยกันด้วยถั่วน้อยมาสงสัยว่าผู้ว่าจะซื้อที่ดินทำไมในเมื่อมันทำส้นตีนอะไรไม่ได้เลยพี่แรงโก้ก็ได้บอกไปว่าพวกเขากำลังสร้างอะไรบางอย่างที่ควบคุมน้ำได้ไงล่ะและแล้วพวกชาวบ้านก็ได้มาประท้วงให้ประหารพวกตุนเพราะว่าพวกมันนี่แหละที่เอาน้ำไปแรงโก้ก็ได้ประกาศไปว่าตราบใดที่ป้ายในอำเภอของเขายังอยู่ให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่าความหวังของเราก็ยังมีนะจ๊ะทันใดนั้นปืนก็ได้มายิงป้ายอันนั้นจนเละและเจ๊กหางกระดิ่งก็ได้โผล่มามันได้พุ่งมาหาพี่แรงโก้และได้ขู่ให้เขาบอกความจริงทุกๆอย่างว่าเรื่องที่เขาโม้นั้นมันเป็นความจริงเลยสักอันเดียวชาวบ้านทุกคนก็อึ้งเลยสิแกหลอกดาวได้ไงอ่ะพี่แรงโก้ก็ละอายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นจนเขาได้เดินหนีไปเลยแถมพี่แกก็ได้ทิ้งตายในอำเภอด้วยแหละครับแรงโก้ก็ได้เดินเรื่อยๆมาเรียงเรียงในทะเลทรายจนมาถึงถนนและเขาก็คิดที่จะจบชีวิตแล้วล่ะพี่แกได้เดินข้ามถนนนั้นด้วยความสิ้นหวังและคิดว่าตัวเองต้องโดนรถทับแน่ๆเลยแต่แล้วเขาก็ได้เดินผ่านที่นั่นมาโดยไม่โดนอะไรเลยสักนิดเดียวและพี่แรงโก้ก็ได้สลบไปไอ้พวกแมลงลูกกอล์ฟก็ได้พาตัวแรงโก้ไปด้วยล่ะครับและแล้วเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาณสถานที่แห่งหนึ่งพระเอกของเราก็ได้เจอกับรถหินศิลาขาวองครักษ์ทองคำและเทพจิตวิญญาณแห่งตะวันตกด้วยแรงโก้ก็ได้คุยกับเขาและเขาก็ได้บอกว่า ให้แรงโก้ทำสิ่งที่ควรทำและคิดว่าต้องทำและไม่มีใครหนีเรื่องราวของตัวเองได้หรอกสรุปประมาณนี้แหละครับและแรงโก้ก็ได้เจอกับตัวนิ่มนั้นอีกครั้งทำให้เขารู้ว่าเมื่อหลายปีที่แล้วหุบเขาแห่งนี้เต็มไปด้วยน้ำแต่ตอนนี้มันหายไปไหนแล้วล่ะพี่แกได้เห็นต้นกระบองเพชรเดินได้มันเดินได้จริงๆนะแรงโก้ก็คิดได้ทันทีว่ามันกำลังเดินไปหาน้ำพี่แกก็เลยตามพวกมันไปและได้เห็นเมืองของพวกมนุษย์ที่ใช้น้ำกันอย่างฟุ่มเฟือยเลยทำให้พี่แกคิดได้แล้วล่ะว่าทั้งหมดมันเกิดส้นตีนอะไรขึ้นไว้ให้น้ำทั้งหมดมาโดนกักเก็บอยู่ที่นี่และที่นี่มันก็มีวาล์วเปิดน้ำอยู่แถมก็มีรอยเท้าของพวกทีมงานผู้ว่าด้วยและแรงโก้ก็คิดที่จะกลับไปเพื่อเคลียร์เรื่องทั้งหมดนี้ให้จบสิ้นละครับพี่แกได้เดินทางไปหาพวกตุนและได้ขอให้พวกเขาช่วยเพื่อแลกกับตัวของป๊อปปี้และลูกของเขาที่กำลังจะโดนประหารด้วยความผิดที่เขาไม่ได้ทำแรงโก้ก็ได้เดินมาเอาตาในอำเภอของเขากลับมาและได้มุ่งหน้าไปที่เมืองนั้นทันทีเจ๊ถั่วน้อยก็กำลังโดนเจ๊กและผู้ว่ากดดันให้เธอยอมขายที่ดินของเธอแต่ไม่ว่ายังไงเจ๊ถั่วต้มก็ไม่ยอมขายอยู่ดีล่ะครับเธอกำลังจะโดนฆ่าแล้วล่ะแต่พี่แรงโก้ก็ได้โผล่มาและได้ท้าไอ้เจ๊กให้มาดวลกันตัวต่อตัวกับเขาแรงโก้และเจ๊กหางกระดิ่งก็ได้เผชิญหน้ากันและตอนนี้แรงโก้มันมีกระสุนเพียงแค่นัดเดียวล่ะครับทุกอย่างก็เงียบสงบพอเที่ยงตรงทั้งสองก็เดินหน้าเข้าหากันแต่ที่จริงแล้วแรงโก้มันล่อให้ไอ้เจ๊กเข้ามาที่จุดนัดพบล่ะครับและแล้วพวกต้นกระบองเพชรก็ได้เปิดวาล์วน้ำส่วนพวกตัวตุนก็ได้เปิดท่อน้ำมันนั้นและพี่อีกาอินเดียแดงมันจะยิงไอ้เจ๊กไว้แต่ไอ้งูหน้าส้นตีนตัวนั้นมารู้ทันและพี่แรงโก้ก็ได้บอกว่าหิวน้ำไหมล่ะพี่ชายว่าแล้วน้ำก็ได้พุ่งขึ้นมาจากใต้ดินตูมน้ำมาอย่างกาสึนามิทำให้บ้านแตกสลายขาดไปหมดไอ้เจ๊กมันก็ได้มาขู่พี่แรงโก้อีกแล้วล่ะแต่แล้วเหยี่ยวก็ได้โผล่ออกมาไว้ทำให้มันกลัวจนตัวสั่นเลยและมันก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่เหยี่ยวจริงๆหรอกแต่มันเป็นฝูงค้างคาวไว้พี่แกก็รัวปืนไม่ยั้งทันทีจนปืนของมันนี่หมดกระสุนเลยล่ะครับพี่แรงโก้ก็ได้เอาปืนมาจ่อที่หัวมันด้วยกระสุนเพียงนัดเดียวแถมตอนนี้แววตาของแรงโก้ก็เลือดเย็นมากไอ้เจ๊กมันก็กลัวเลยแหละแต่แล้วไอ้ผู้ว่ามันก็ได้จับตัวถั่วน้อยเอาไว้ทำให้แรงโก้ต้องยอมเลยล่ะครับแรงโก้และถั่วน้อยก็โดนพวกมันจับขังไว้ในตู้เซฟของธนาคารที่มันมีน้ำขังอยู่ข้างในไอ้ผู้ว่ามันได้เอาปืนของแรงโก้จ่อไอ้แจ็คเลยเพราะว่ามันนี่แหละคือศัตรูตัวสุดท้ายของเขาแล้วล่ะถั่วน้อยมันก็ดีใจมากที่แรงโก้กลับมาช่วยทุกคนไว้และเธอก็ได้จูบกับพระเอกเลยหารู้ไหมว่าในปากของแรงโก้มีกระสุนที่เขาแอบเอาออกมาจากปืนนั้นมาด้วยทำให้กระสุนอันนั้นเข้าไปในท้องของถั่วน้อยเลยล่ะครับกลไกการป้องกันตัวของเธอก็เริ่มทำงานจนทำให้เธอนิ่งและจมน้ำไปเลยไอ้ผู้ว่ามันได้ยิงปืนของแรงโก้ใส่ไอ้เจ๊กดังแกลกเอาเฮ้ยไม่มีกระสุนหรือวะเนี่ยแรงโก้ได้รัดท้องของถั่วน้อยจนกระสุนนั้นออกมา และมันก็ได้ชนกับกระจกอันนั้นนิดนึงและแล้วกระจกนั้นก็แตกออกจนทำให้น้ำพุ่งออกมาพังธนาคารเลยไอ้ผู้ว่ามันก็ได้นอนแอกแมงอยู่มันก็ขอเคลียร์ทุกอย่างกับแรงโก้แหละครับแต่พี่แรงโก้ก็ได้บอกว่าไปเคลียร์กับไอ้เจ๊กเองนะอีดอกเจ๊กก็ได้เห็นว่าแรงโก้นั้นได้ใช้กระสุนเพียงหนึ่งนัดจริงๆด้วยพี่แกก็คารวะจากใจจากตำนานสู่ตำนานด้วยกันและมันก็ได้ผายเต่าหน้าส้นตีนตัวนั้นหายไปเลยแหละครับทุกคนก็ต่างดีใจมากที่เราได้มีน้ำใช้แล้วล่ะมีเยอะจนทำให้ที่นี่เป็นทะเลสาบได้เลยแหละและทุกๆคนก็อยู่ที่นี่ด้วยกันอย่างมีความสุขและเรื่องราวของแรงโก้ฮีโร่ทะเลทรายที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแรงโก้ฮีโร่ทะเลทรายนะครับก็เป็นการ์ตูนอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับที่โคตรสนุกมากนะครับวันนี้ก็ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าตอนนี้คอแหบนะครับแล้วก็เจ็บคอด้วยนะครับถ้าไม่เต็มที่ยังไงก็ขอโทษไว้นะที่นี่ด้วยนะครับก็อยากจะทำมาเนาะไม่ได้ทำมาหลายวันแล้วล่ะกว่าเพื่อนๆคิดถึงอะนะสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ไว้ด้วยล่ะไปละจุ๊บๆ